ปฏิทินเราเอาตามแบบของปฏิทินเลยนะครับเราก็จะได้สองอยู่กับเจ็ดโยกไปหาไม่เจอโยกไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้สองเจ็ดกับแปดสี่นะครับสองเจ็ดกับแปดสี่ผมเลยวิเคราะห์ออกมาว่ายังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับยังเป็นชุดเดิมเพราะว่าคราวที่แล้วเขาหนีเจ็ดแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับเขาหนีตรงนั้นมาเขา
อ่าครับสวัสดีครับนะครับผมเสียดายนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับเราวิเคราะห์เอาไว้อันนั้นคือเทปตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับถ้าใครที่ได้ดูของผมนะครับฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อน ยี่สิบสี่ เมษายนเราได้ทำตรงนี้ออกมาแต่ว่าเราก็ทำออกมาเป็นสองตัวเลือกนะครับทีนี้ตัวเลือกมันได้เปลี่ยนไปนะครับตอนเช้าเนี่ยครับเพราะว่ามันมาจากอีชุดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับผมว่าอ่าจะมีเลขของนักคอมเข้ามาแล้วก็มีเลขที่เขาอั้นกันอย่างที่บอกครับผมคนเขาดูเยอะนะครับพอดูเยอะปุ๊บเจ้าก็ต้องอั้นตรงนั้นแล้วดันมาตรงกับของเรา เราก็ต้องเปลี่ยนใจอะเนาะ เสียดายนะครับแต่มีคนถูกอยู่นะครับในในในช่องของผมก็มีคนถูกเพราะว่าเราก็วิเคราะห์ออกมาก่อนนะครับแล้วมันออกมามันก็ดันออกมาจริงๆด้วยนะครับก็ความแม่นของนางก็ต้องยกนิ้วให้แต่ เนาะความใจเสาะของเจ้ามือก็ต้องโอ้ย เสียดายอยู่นิดนึงนะครับเสียดายอยู่นิดนึงที่เราแบบว่า ปกติอะนะเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบอั้นอะพอบอกมาอั้นมาปุ๊บขอเลยเปลี่ยนเลยก็เลยก็เลยขอย้ายออกมาเป็นตัวนี้แทนนะครับตรงนี้แต่ถ้าดูจากปฏิทินนะครับดูจากปฏิทินถามว่าความแม่นของปฏิทินใช่ไหม ก็ก็คุณก็ดูแล้วกันว่าถูกไหมครับวันนั้นไม่เป็นไรครับเรามาดูกันครับว่างวดต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นวันนั้นนางจะมาแบบพุทชุดนี้กันเลยดีกว่านะครับผมมาแบบองค์แม่จิมิแบบวันที่ สิบหก พฤษภานะครับเพราะว่ายอดการติดเชื้อเยอะเหลือเกินนะครับผมก็มาดูกันครับว่าจะมีอะไรมาในฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนคราวที่แล้วผมไม่ได้แวะแผงเลยเพราะว่า เนาะเราไม่อยากไปพื้นที่เสี่ยงใช่ไหมเขาบอกว่าไปพื้นที่เสี่ยงก็จะต้อง จริงนะติดอยู่ตรงนั้นนะครับผมอ่ะไปดูกันครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะเดี๋ยวขอปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มันดึงแสงนิดหนึ่งนะครับด้านนี้คือ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเลขที่ออกนะครับเลขที่ออกปีที่แล้วออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า คล้ายๆงวดนี้ไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเราจะใช้จิมิโมเดลด้วยเพราะที่นี่ผมใช้การวิเคราะห์แบบจิมิโมเดลแล้วก็ค่าสถิตินะครับเพราะฉะนั้นไอการจุดธูปไอการอะไรบางทีเนี่ยมันมันหาตัววัดไม่ได้อะมันไม่รู้ว่าเราจะไปเชื่ออะไรดีแต่ว่าถ้าถามว่า ปฏิทินโหราศาสตร์เข้าไหม เข้าตลอดนะครับ เข้าตลอดนะครับ ถ้าคุณดูจากตรงนี้นะครับ ที่เห็นที่ผ่านมาเนี่ยครับสองอยู่กับเจ็ดนี่ไงที่ดูนะครับ ก็ออกสอง เจ็ดนะครับ แล้วพอจับออกมาเป็นนวางจริงๆปุ๊บ มันก็มีแปดอยู่ด้วย ถูกไหมครับ มันมีแปดอยู่ด้วยตามที่บิกกี้บอกนะครับอ่ะมาดูของปีนี้กัน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแล้ว มีคนถูกอยู่นะครับ ใครได้ติดตามผมก็ยินดีด้วยไปนะครับ เราไม่ถูกแต่ว่าโอเคซื้อให้หม่อมแม่ถูกเนาะ <laughs> ก็ถือว่าถูกเหมือนกัน ถูก แปดหนึ่งหนึ่งแปด ครับผมนะอ่ะปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นกันใหม่ ปีที่แล้ว ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง นะครับ มาจากไหนดูดีๆนะครับ ก็ปีที่แล้วนี่คือรูปปฏิทินของปีที่แล้ว เราบอกว่าสองอยู่กับใคร สองอยู่กับสาม โยกไปหา ศูนย์ เก้า และโยกไปหา หก แปด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำออกมาจริงๆตัวสีชมพูเนี่ย มันก็ติดทั้งอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ขอที่เขียนนิดนึง อ่ะ มีกระดานให้เขียนไหมเอ่ย อ่า มีกระดานไหมเดี๋ยวนะ อืมอืมอืม เอาตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเค เดี๋ยวนะ ขอ ขอพื้นที่กระดานหน่อย อ่า ต้องยกขึ้นไปสิเนาะ อ่า ยกขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ อ่า โอเค ปึ๊บหนึ่ง อ่า ยกลงมา อ่ะ โอเค จะได้มีพื้นที่ให้เขียนนิดหนึ่งนะครับ โอเค อ้าว อ้าว อย่าเพิ่งมา cancel อ่ะ โอเค ได้ละนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ถ้าดูนะครับ ดูการวิเคราะห์ล่วงหน้ากันก่อนเลยนะครับผม สองอยู่กับสามใช่ไหมครับ เพราะนั้นมันก็น่าจะมีอะไรเอ่ย อ่า ขอสีนิดนึง ขอสีเอาสีเขียวดีกว่านะ เอาสีเขียวดีกว่านะ ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ช่วงนี้วันหยุดแรงงานมันไม่มีอะไรทำ เห็นสองกับสามใช่ไหมครับ ตรงนี้ ฉะนั้นมันก็ต้องมีสอง มันก็ต้องมีสาม แล้วมันไปโยกที่ศูนย์กับเก้าถูกไหมครับ โยกเข้าไปหาศูนย์กับเก้า แล้วโยกเข้าไปหาหกกับแปด เพราะนั้นมันก็ติดออกมาประมาณนี้หกตัวด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วพอเราทำนวางไปนะครับ นวางจริงๆเนี่ย มันมีอยู่สองสี ตอนนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเรากังวลกันเรื่องของการที่ว่าเขาจะออก เลยสี่โมงไหมหรือไม่เลยนะครับ สรุปคือปกติเขาก็จะไม่ออกเลยสี่โมงเย็นนะครับ มันก็จะได้แผงสีชมพูนี้เนาะ แผงสีชมพู มันก็คือจะติดตัวอะไรออกมา ติดตัวสองออกมา ติดตัวสาม หนึ่ง เก้า แล้วก็แปด ติดข้างล่างติดมาเท่านี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเห็นก็จะเห็นเก้า เห็นสองนะครับ เห็นสอง เห็นเก้า นะครับ เห็นเก้า เห็นสอง นะครับ เพราะนั้นสองกับเก้านะครับ ปีที่ผ่านมาออกอย่างนั้น ทีนี้พอมาดูปีนี้นะครับ พอมาดูปีนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยวขอลบตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ตรงนี้เข้าใจแล้วนะครับ เราใช้ปฏิทินโหรนี่แหละนะครับ ไม่รู้จะใช้อะไรละ ก็ใช้ปฏิทินโหรเนี่ย แล้วมันก็เข้าตามจิมิโมเดลของเรามาตลอดนะครับ ดาวจรที่ทำออกมาของปีนี้นะครับ ดาวจรที่ทำออกมาของปีนี้นะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าถ้าเราจะเขียนตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่า ไม่ใช่อันนี้ ไปไหนแล้วนะ อ่า นะครับ เราจะเห็น อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะนะครับ จะเห็นเลยว่า สอง อยู่กับ สาม แล้วไปที่ ศูนย์ แล้วก็ไปที่ ห้า เพราะฉะนั้นถ้าดูจากดาวจรเหมือนงวดที่แล้ว สอง อยู่กับ เจ็ด ใช่ไหมครับ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า อืมนะครับ พอทำนวางออกมานะครับ พอทำนวางออกมาได้ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ เวลาที่เวลาของพิจิกนะครับ เพราะนั้นเลขที่จะให้มันก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เนาะ สองสามศูนย์ห้า อาจจะเป็น สองห้าห้าสอง ห้าสามศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด ที่มาจากนวางนะครับ อันนี้คือที่เก่งเอาไว้นะครับ ที่เก่งเอาไว้ว่าน่าจะออกตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นรู้ก่อนแวะแผงก่อน ก็เนี่ย recommend recommend ไปเลยนะครับว่า สองห้า หรือ ศูนย์เจ็ด นะครับ จะ recommend หรือ สองสาม ไปเลยเนาะ เพราะว่าง่ายที่สุดเพราะอะไร เพราะเรามาเสียตอนที่เขามาอั้นตอนเช้า ถูกไหมครับ เขามาอั้นตอนเช้าเราก็เลยโอ้ยพลิกคดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดู อ่า ไปดูอีกอันนึงนะครับ ที่ทำเอาไว้ คุณจะเห็นตรงนี้นะครับผม นี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เราดูจิมิโมเดลตามไปด้วยเลยสถิตินั่นเองนะครับ ตอนที่ออกมาพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ห้าหนึ่งหก หนึ่งหกสี่หกสี่ นี่คือเก่งไว้แต่ตัวจริงออกมาคือ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งห้าสาม นะครับ ปีต่อไปคือปีอะไรเอ่ย หกหนึ่ง ออก หกสองเก้า สองศูนย์ นะครับ ปีต่อไปครับ ออกอะไรครับ หกสิบหก นะครับ ออก ห้าสองหก เจ็ดหนึ่ง นะครับ มาดูต่อครับ ปีที่แล้วนะครับผม ก็ออก ศูนย์เก้าห้า สองสอง นะครับ เพราะฉะนั้น อ่า มาดูปีนี้กันครับ ถ้าสมมุติเรามาดูปีนี้ เรากลับไปดูตรงนี้ก่อน ปีนี้สิ่งที่จะให้เห็นเนี่ยครับ ถ้าดูตามไปเรื่อยๆของการวิเคราะห์ของจิมิโมเดลนะครับผม มาดูกันครับ ถ้าเมื่อกี้นี้นะครับ อาจจะดูที่วันที่ สิบหก พฤษภานะครับ จะเห็นครับผมว่านี่คือรูปดาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมจะเป็นสถิติไว้นะครับผม สีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู นั่นคือตัวเลขที่เข้า สีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู นั่นคือตัวเลขที่เข้านะครับ ลองพูดคุยกันอย่างนี้ สีเหลืองในดาวจรเยอะมากนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสีชมพู นั่นคือเข้า มี เก้า มี ห้า มี หนึ่ง มี สาม นะ เก้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ พอมาดูดาวจร หนึ่ง เก้า ก็เข้า ห้า สาม ก็มาเป็นคู่เลยนะครับ ชัดไหมครับ ดูตามไปเรื่อยๆก่อนเนาะนะครับ เสร็จแล้วพอ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตัวสีเหลืองต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ เหลืองต้องเปลี่ยนเป็นสีชมพู เหลืองคือดาวจร เปลี่ยนเป็นสีชมพูเมื่อมันเข้าเป้านะครับ มันออก หก สอง เก้า สอง ศูนย์ อ้าว นะครับ เห็นไหมครับ เหลืองเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งชุดเลยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้มี ศูนย์ มี หก มี เก้า ก็มาทั้งชุดเหมือนกันนะวางนะครับ เห็นอะไรใกล้เคียงไหม เริ่มเห็นลองลองดูสถิติแล้วลองไล่กันไปเรื่อยนะครับ เพราะว่านี่คือจิมิโมเดลที่เดียวที่แรกแห่งประเทศไทย ที่มีการวิเคราะห์หวยแบบเป็นหลัก เป็นการนะครับ เพราะไม่รู้ว่าจะซื้อธูปที่ไหนดีเนาะอืม ไปต่อที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองมาอีกแล้วนะครับ จอนอยู่ที่ไหน สีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับจำเอาไว้สีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีชมพู สอง หก ห้า เจ็ด ห้า สอง หก เจ็ด หนึ่งนะครับวันนั้นวันนั้นเราถูกด้วยสีเขียวนี่คือผมถูกนะครับอ่าเนาะเพราะนั้นจะเห็นว่า สอง หก หนึ่ง ก็มาณวางสามตัวเหมือนกันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วครับออกอะไรครับออกเหลืองเปลี่ยนเป็นชมพูเหลืองสีสอง เก้า ศูนย์ออกศูนย์ เก้า ห้า สอง สองนวางมาอีกแล้วสอง ศูนย์ เก้าเห็นอะไรซ้ำไหมครับ เออเห็นอะไรซ้ำไหมอ่าอาจจะมองภาพรวมเห็นอะไรซ้ำไหมครับ เก้า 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 นะครับเหมือนคราวที่แล้วถ้าเหมือนดูคราวที่แล้วที่ผมทำจิมมี่โมเดลคราวที่แล้วนะครับถ้าดูของเดือนที่แล้วอ่าของวันที่สองพฤษภาคมที่เราลงในคลิปนะครับที่เราบอกว่าตัวซ้ำคืออะไรครับ ห้า ห้ามีแปดนะครับมีแปดมีห้ามีแปดมีห้าแล้วก็มีสองนะครับแล้วก็เราก็เลยมาจบกันที่ จบกันที่อะไรครับสองกับแปดแล้วก็ห้า สองกับแปดแล้วก็ห้าที่ผมนำเสนอไปเมื่อคลิปที่แล้วแต่มันก็ห้าไม่ออกนะครับห้าไม่ออกเพราะว่าเราดูว่าอันนี้เราทำยังไงเราก็พูดตามความเป็นจริงที่เราเพราะว่าคุณกลับไปดูคลิปคุณก็ต้องรู้ว่าเราไม่มีการย้อนคลิปมาทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วเราบอกว่าห้ามาหมดห้ามาหมดห้ามาหมดแล้วก็มีสองมาแล้วก็มีแปดมามันก็เข้าสองตัวก็คือแปดกับสอง ห้าไม่มานะครับห้าไม่มาเราคิดว่าห้าจะมานะครับอ่ะมาดูเดือนเดือนนี้กันนะครับเราจะเห็นว่าสถิติของเขาคือเก้ามาเก้ามานะครับหก เก้า หก เก้า เก้ามาสองมานะครับแล้วก็สองมาเก้ามาแล้วงวดนี้คุณคิดว่าอะไรจะมาเออ คุณคิดว่าอะไรจะมาสองจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหมสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูไหมสอง ห้า ศูนย์ สามหรือเอาแบบ อาทิตย์เอาของงวดที่แล้วเลยสอง เจ็ดก็คือสอง เจ็ด สองอยู่กับเจ็ดเอาสองอยู่กับเจ็ดไปเลยก็คือสอง สามนั่นเองเพราะนั้นสอง สามน่าจะสวยเหมือนกันนะครับน่าจะสวยเหมือนกันแต่พอมาดูในแนวตั้ง พอมาดูในแนวตั้งคุณจะเห็นอะไรเกิดขึ้นมาจิมมี่โมเดลของผมนะครับเราบอกเลยครับว่าพอเห็นแนวตั้งเราจะเห็นเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดไล่มาเรื่อยๆจนโอ้แล้วไอ้ชุดสองเจ็ดแปดเนี่ยมันได้วาระแล้วนะ ที่ผมคุยที่ดูคลิปตั้งแต่ตอนเปิดคลิปนี้มาครับสองเจ็ดแปดมันได้วาระของเขาจริงๆนะนี่ไงเขาแอบมาออกนะครับสองเจ็ดจุน สองไม่มาเอาเจ็ดเอาแปดเจ็ดมาออกอ่า เอาสองเจ็ดมาออกอ่าใช่ปะ มันต้องเหลือนะมันต้องเหลือมันต้องเหลือเจ็ดกับสองแต่มันจะมาพร้อมกันหรือเปล่าหรือสองเจ็ดแปดเนี่ยมันจะต้องมาอยู่แถวๆนี้แหละ สองเจ็ดแปดเนี่ยแปดเจ็ดมันมาแล้วใช่ป่ะแปดเจ็ดมันมาแล้ว สองเจ็ดก็มาแล้วสองเจ็ดก็มาแล้วดีไม่ดีเดี๋ยวมันออกแปดเจ็ดอีก เนี่ยเลขอะไรก็รู้ใช่ไหมเออใช่ป่ะอ่ะไปดูสถิติอันนี้กันอันนี้ อ่าอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้เพราะนั้นเมื่อย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเลขมันก็ออกมาแบบนี้พอเรามาเขียนเป็นตารางตรงนี้อ่ามีคนถูกไปสิบกว่าคนแหละครับที่ดูคลิปผมนะก็ยินดีด้วยนะครับทีนี้เรามาดู สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแนวตั้งที่เมื่อกี้ดูจิมมี่โมเดลเราเห็นเจ็ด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 เราเห็นสองเจ็ดแปดมาบ่อยมากสองเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ด สองเจ็ด เนี่ยแอบมาออกตลอดนะครับแอบมาออกตลอดเพราะนั้น งวดเนี้ย นะครับก็เลยคิดว่า เจ็ดกับสองก็ต้องแอบมาออกเหมือนกันแล้วก็แยกมาดีไม่ดีแปดอาจจะมาอยู่แถวนี้เปล่า เออ ดีไม่ดีแปดแปดมาใหม่อีกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ลองดูแล้วกันนะครับนี่คือการทำจิมิโมเดลแล้วก็ทำรู้ก่อนแวะแผงก่อนเพื่อให้คุณได้แวะแผงก่อนคราวที่แล้วผมไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่สักใบเลยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยงนะก็ก็ดีประหยัดเงินไปแต่เสียดายนะครับเลขอั้นดันมาอั้นตอนเช้าเราก็หมดหนทางสู้จริงไหมครับเพราะเราเป็นคนรักศักดิ์ศรีเราไม่อยากอุดหนุนเลขอั้นเราก็เลยต้อง หวยแดกนะครับสวัสดีครับ